แนวคิดและองค์ความรู้ด้านรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ย ถ้าสืบสาวราวเรื่องไป กันจริงๆจังๆก็จะเห็นภาพ ว่ามีการพัฒนาการนะมาในระยะเวลาที่ยังไม่ยาวนานมากนัก เมื่อเทียบกับองค์ความรู้ทางด้านรัฐศาสตร์ ซึ่งมีมานานแล้วตั้งแต่สมัยกรีกโบราณโน่นนะ แม้จะไม่ยาวนานมากนัก องค์ความรู้ด้านรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ย ก็มีการนำมาร้อยเรียงแล้วก็แบ่งยุคกันออกเป็นสักสี่ยุค ซึ่งผมจะนำมาสรุป จากบรรดาแนวคิดของนักวิชาการ จากคณาจารย์จากนักวิชาการหลายๆท่าน พอให้เห็นภาพ เป็นสี่ยุคนะครับ ยุคแรกเนี่ย ก็จะเป็นยุคที่เริ่มต้นมีการศึกษา แนวคิดด้านรัฐประศาสนศาสตร์อย่างจริงจัง ก็คงจะเริ่มต้นจาก สมัยอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่ชื่อว่าวูดโรว์วิลสันนะครับซึ่งวูดโรว์วิลสันเนี่ย ได้กล่าวถึง พาราไดม์อันแรกเลยนะครับที่ให้แยกการเมืองออกจากการบริหาร ให้แยกออกจากกันเลยเพราะเป็นสองเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลยคือการบริหารภาครัฐเนี่ยมันต้องไม่มีค่านิยมทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ ในอันนี้เป็นยุคแรกๆเลยนะ ก็เรื่อยมาจนถึงงานของแฟรงค์เจกูดแนวนะครับที่ได้นำเสนอผลงานสนับสนุนให้มีการแยกการบริหารออกจากการเมืองอย่างเด็ดขาด เรื่อยมาจนกระทั่ง แม็กซ์เวเบอร์นะครับซึ่งพูดถึงการจัดการองค์การขนาดใหญ่ ซึ่งลักษณะของระบบราชการเนี่ยก็เป็นองค์การขนาดใหญ่แต่แต่ไม่ได้มีระบบราชการอย่างเดียวนะ องค์การภาคเอกชนหลายๆองค์กรที่เข้าข่ายลักษณะของการ จัดโครงสร้างองค์กรแบบ Max Weber เนี่ยเราก็เรียกว่าการจัดองค์กรแบบ Bureaucratic Model เช่นเดียวกันนะครับ ในยุคนี้ยังมีนักวิชาการอย่างเช่น Frederick ดับเบิลยู Taylor ซึ่ง ได้ชื่อว่าเป็นบิดาของการจัดการเชิงวิทยาศาสตร์เราเรียกว่า Scientific Management นะครับ เราจะคุ้นกันเลยว่า Taylor เนี่ยเป็นผู้นำเสนอแนวคิดอันหนึ่งที่สำคัญมากคือ the one best way หรือวิธีการทำงานที่ดีที่สุดมันมีเพียงหนึ่งเดียว ต่อเนื่องมาถึงงานของลูเทอร์กูลิก ที่เชื่อว่าความสำเร็จขององค์การเนี่ย มันขึ้นอยู่กับฝ่ายบริหารหรือฝ่ายจัดการมากกว่า กูลิกรวมทั้งเออร์วิกด้วยเนี่ย ก็ได้เสนอหลักการสำคัญอันหนึ่งที่เรียกว่า P O S D C O R B เราเรียกว่า POSDCORB ซึ่งก่อนหน้างานของกูลิกกับเออร์วิกเนี่ยก็จะมีงานขององรีฟายโยซึ่ง นำเสนอแนวคิด หน้าที่ทางการบริหาร นะครับหรือ Function of Administration ที่ชื่อว่า พี โอ ซี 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 อันนี้เป็นตัวย่อนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นนักวิชาการเป็นองค์ความรู้ที่มีอยู่ในรัฐประศาสนศาสตร์ยุคที่หนึ่งนะครับ สำหรับยุคที่สองเนี่ย ก็จะได้ชื่อว่าเป็นยุคของการกำเนิดรัฐประศาสนศาสตร์แนวใหม่ หรือว่า New Public Administration บางทีก็เรียกว่ารัฐประศาสนศาสตร์ในความหมายใหม่เนาะ เอ็น พี เอ นะ แนวคิดเนี่ยมองว่า งานสาธารณะเป็นภารกิจของรัฐ องค์การของรัฐ จะต้องมีการจัดโครงสร้างองค์การแบบรวมศูนย์อำนาจ แล้วก็มีการแบ่งแยกงานออกเป็นแผนกย่อยๆ เราเรียกว่า departmentalization มีการจัดลำดับ การบังคับบัญชาตามลำดับชั้น ทำงานโดยเน้นกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด แล้วก็มีการแยก การบริหารออกจากการเมืองให้ได้ มีการใช้ระบบคุณธรรมในการบริหารจัดการ นะครับ อันนี้จะเป็นยุคที่สอง ที่มีนักวิชาการกล่าวถึงรวบรวมไว้นะครับ ยุคที่สามก็จะเป็นแนวคิดการจัดการภาครัฐแนวใหม่ ที่เราเรียกว่า The New Public Management นะครับ ในยุคนี้ ก็จะเป็นแนวคิดสำคัญว่า องค์การภาครัฐมันจะต้องมีการจัดการที่มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลแล้วก็เกิดความประหยัด เป็นแนวคิดที่นำมาเน้นในการปรับลดขนาดองค์การราชการ เน้นการให้บริการโดยเอาแบบพวกตัวแบบของการตลาดเนี่ย ระบบตลาดเข้ามานำเทคนิคการบริหารจัดการสมัยใหม่ ขององค์การภาคเอกชน ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากสำนักคิดการจัดการนิยมหรือ Managerialism นะครับ เอามาปรับใช้ในการบริหารงานภาครัฐ นักคิดที่มีอิทธิพลมากสำคัญมากที่จะไม่กล่าวถึงไม่ได้เลยในยุคนี้ก็คือ เดวิด ออสเบิร์นและเท็ด เกรเบอร์นะครับ ซึ่ง พูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ย ต้องจำเลยนะฮะคือ Reinventing Government นะครับ หนังสือเล่มนี้สำคัญมาก ยุคที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของการบริการสาธารณะแนวใหม่ หรือ New Public Service เราเรียกย่อว่า เอ็น พี เอส นะครับ เป็นแนวคิดที่ให้ความสำคัญกับพลเมือง การดึงประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม การกระตุ้นพวก จิตวิญญาณสาธารณะของภาคเอกชนนะ การคำนึงถึงความเสมอภาคทางสังคมอย่างเงี้ยนะ ซึ่งในยุคที่สี่เนี่ย ก็จะมีรากฐานความคิดมาจากแนวคิดความเป็นพลเมืองประชาธิปไตย มีตัวแบบ ชุมชนและประชาสังคม มีการอาศัยทฤษฎีองค์การที่อาศัยหลักมนุษยนิยมนะ และเอารัฐประศาสตร์ในความหมายใหม่เนี่ยมามาพูดถึงอีกครั้งหนึ่ง นักวิชาการ ที่มีชื่อเสียงอย่างเช่นเดนฮาร์ดกับเดนฮาร์ดในปี สองพันสิบเอ็ด หนังสือนะ แล้วก็ หนังสือของท่านอาจารย์ประกรณ์ศิริประกอบเนี่ย ก็ยังพูดถึงอีกหนึ่งองค์ความรู้ของยุคนี้ก็คือเรื่องของรัฐประศาสตร์ยุคหลังสมัยใหม่ หรือ Postmodern Public Administration เนี่ยคือ ยุคของ รัฐประศาสนศาสตร์ที่นักวิชาการกลุ่มหนึ่งแบ่งกันไว้ แต่บอกก่อนนะครับว่าการแบ่งยุคของรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ย มันไม่มีข้อสรุปที่แบบเห็นพ้องต้องกันแบบตายตัวนะ มันไม่มีข้อสรุปหนึ่งเดียว มันเป็นมุมมองของบรรดานักรัฐประศาสนศาสตร์ที่เขา เขาหยิบมาดู อย่างน้อยก็จะช่วยให้เขาทำความเข้าใจ พัฒนาการของรปศนะในแต่ยุคแต่ละสมัยได้ดีขึ้น คือการเรียนรปศเนี่ยมันมีความจำเป็นที่เราต้องอ่านหนังสือหลากหลายนะ ต้องดูบทความ ต้องดูไอเดียดูแนวคิดของนักวิชาการ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาสรุป ว่าไอ้ตกลงเนี่ยอีพัฒนาการของรปศ หรือเราจะไปดูไล่ตามพาราไดม์ของรปศก็ได้ อย่างเช่นท่านอาจารย์ประกรณ์ศิริประกอบในคลาสเรียน ปริญญาเอกรปศของผมเนี่ยนะ ท่านก็คุยให้ฟังว่า เราเราต้องไปศึกษาดูว่า แนวคิดของนักวิชาการแต่ละคนเนี่ยเขาพูดถึงไว้ว่ายังไงบ้าง เขาแบ่งพาราไดม์เขาแบ่งยุคของการศึกษาและประสาทศาสตร์ออกมาอย่างไง แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาทำความเข้าใจว่าไอ้แนวคิดแต่ละอันแต่ละอันเนี่ย มันมีหลักการสำคัญอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ก็ จำเป็นนะต้องอ่านหนังสือเยอะๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะเพราะมันเป็นเรื่องขององค์ความรู้ที่เราจะต้องนำมาใช้ไม่ว่าจะในการตอบข้อสอบในการเรียนอย่างตัวผมเองเนี่ยเอามาใช้ในการตอบข้อสอบในการเรียนแล้วก็เพื่อเอามาใช้สำหรับการที่จะต้องไปสอนคนอื่นๆต่อไป